อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า ครับ ราคาน่าดึงดูดใจเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมผ่อนสบายแค่ หกพัน บาทตลอดสัญญา ทำให้รถปีใหม่คันนี้เป็นเจ้าของได้ง่ายมากๆ จุดเปลี่ยนสำคัญ อัลติส โฉมนี้มาพร้อมกับโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ และที่สำคัญคือช่วงล่างหลังแบบอิสระปีกนกคู่ ทำให้การขับขี่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เกาะถนนหนึบและนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อนมาก ความทนทานระดับตำนานเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร Dual วี วี ที ไอ คือความทนทานแบบโตโยต้าแท้ๆ ซ่อมง่ายอะไหล่ถูก ไม่จุกจิกและยังประหยัดน้ำมัน ออปชั่นครบได้ทั้งปุ่ม Push Start Keyless Entry เบาะหนัง Xeon และระบบความปลอดภัยพื้นฐานทั้ง วี เอช ซี และ ที อาร์ ซี หากคุณมองหารถยนต์ C Segment ปีใหม่ที่ขับดีขึ้นมาก ทนทานสุดๆ ในงบประมาณที่คุ้มค่าที่สุด อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้คือคำตอบที่ดีที่สุดในตลาดครับ สวัสดีครับ พบกับพี่โชกุนอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ ผมมีรถดีๆเข้าใหม่มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็นรถในตำนานเลยนะครับ เป็นเจ้า อัลติส หนึ่งจุดหก จี ครับ คันนี้ได้มาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาดีด้วยนะครับ คันนี้ราคาตั้งขายครับอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ คันนี้ครับผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทตลอดสัญญาเลยนะครับ สำหรับคันนี้ครับรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรครับ เราไปชมกันเลยนะครับ คันนี้ครับได้เป็นในส่วนของไฟหน้านะครับ ได้เป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยครับ ไฟเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเส้นสายตัวรถครับ กระโปรงรถด้านหน้าครับ ไม่มีรอยบุบรอยยุบใดๆทั้งสิ้นครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ สีเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะครับ ใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับ เห็นไหมครับว่าไฟด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยนะครับ เงาเงาฉ่ำๆนะครับ เป็นไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับผม ในส่วนของเส้นสันตัวรถครับ คมเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการบิดเบี้ยวใดๆทั้งสิ้นของตัวถังนะครับ รถคันนี้ค่อนข้างใหม่นะครับ องศาต่างๆนะครับของมุมรถตัวรถนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยนะครับ ด้านข้างครับ เป็นล้อแม็กนะครับ เป็นแบบใบพัดปัดเงาแบบทูโทนแบบนี้เลยนะครับ กระจกข้างนะครับ ปรับและพับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างกระจกไฟฟ้าค่อนข้างใหญ่นะครับใช้ง่ายต่อการใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ กระจกด้านข้างครับ เป็น body part เดิมๆยี่ห้อโลโก้โตโยต้ายังอยู่ดีแบบนี้เลยนะครับ ภายในห้องโดยสารครับ สีเบจอ่อนๆแบบนี้นะครับ กว้างขวางครับ เบาะเรียบตึงแบบนี้ไม่มียับมีย่นเลยนะครับ เบาะค่อนข้างใหม่นะครับ รถคันนี้สภาพค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ในส่วนของเสา เอ ครับ ซอกประตูด้านหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือว่าร่องรอยการชนหนักเลยนะครับ แผงประตูด้านข้างไร้ริ้วรอยครับ ซีลประตูและตะเข็บด้านข้างครับ ยังอยู่เดิมดีๆครับ ไม่มีการตัดแต่งตัวถังนะครับ หรือว่า ตัดต่อกรอไมล์ใดๆเลย ตัดต่อตัวถังทั้งสิ้นนะครับ อันนี้สภาพอยู่เดิมๆดีๆค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ในส่วนของเสา บี ครับ เสา บี น็อตไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นครับ แล้วก็ในส่วนของแผ่นเพจครับ ยังอยู่เดิมดีๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการปรับปรุงโครงสร้างครับ ไม่มีการตัดแต่งตัวถังใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโลโก้ของกระจกตรงนี้ครับ เดิมๆดีๆยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเบาะด้านหลังครับ เป็นสีเบจเรียบตึงหนังแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยยุบนะครับ รอยยับย่นเลยใดๆทั้งสิ้นของเบาะนะครับ เสาบีด้านในครับ ซอกประตูครับ ไม่มีร่องรอยการตัดแต่งตัวถังใดๆทั้งสิ้นครับ แผงประตูด้านข้างครับ ไร้ริ้วรอยครับ ไร้ตะเข็บ ไร้รอยต่อนะครับ ในส่วนของซีลประตูด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆครับ ไม่มีการตัดแต่งหรือว่าทำโครงสร้างตัวถังใดๆทั้งสิ้นครับ ทุกสิ่งอย่างอยู่เดิมๆดีๆแบบนี้นะครับ องศาเดิมครับ พาร์ทเดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ รับประกันเลยนะครับ เป็นรถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะเลยนะครับ มาดูในส่วนของใต้ซุ้มล้อแบบนี้ครับ ไม่มีสนิมนะครับ ไม่มีขึ้นสนิมเลยนะครับ ยางปีใหม่และรถค่อนข้างใหม่ด้วยนะครับ ตัดปัญหาไปเลยนะครับ เรื่องความกังวลนะครับ ว่าจะได้รถสภาพไม่ดีนะครับ คันนี้นะครับ ได้รถสภาพดี องศาเดิมโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับ ร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักนั้นไม่มีเลยนะครับ คันนี้ใครได้ไปครับ ถือว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ ขนาดรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ได้สภาพนี้ พี่โชกุนถือว่าตอบโจทย์นะ ในส่วนของไฟด้านหลังเป็นนี้ครับ สีแดงเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ร่องรอยการแตกร้าว ละอองน้ำไอน้ำไม่มีให้เห็นเลยนะครับ เส้นไล่ฝ้าครับ โตโยต้าแบบนี้ขึ้นชัดแบบนี้เลย ไม่มีการเปลี่ยนกระจกบานหลังใดๆทั้งสิ้นครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ไร้ริ้วรอยทุกส่วนนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟด้านขวามือครับ สีเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ร่องรอยการแตกร้าวนั้นแทบจะไม่มีให้เห็นเลย และที่สำคัญครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุด หก จี นะครับ ไม่กินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานดีๆสักคันหนึ่ง แนะนำนะครับ มาดูที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ กว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ ร่องระบายน้ำครับ แบบนี้เลยนะครับ ไฟเป็นยี่ห้อเดิมๆจากของสแตนเล่นะครับ นี่เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังครับ เดิมๆแบบนี้ทุกจุดรูกลมคมกริบแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อตัวถัง ไม่มีการพลิกคว่ำตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซีลหลังนะครับ ยี่ห้อไทโคอิโตะครับ แบบนี้นะ เดิมๆเลยนะครับ ไฟหลังนะ รูกลมคมกริบครับ รูระบายน้ำเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อตัวถังใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับ ทุกสิ่งอย่างอยู่เดิมๆแบบนี้ ทุกจุดจากโรงงานเลยนะครับ ยี่ห้อไทโคอิโตะมาเป็นแบบนี้ครับ ในส่วนของคานประตูด้านหลังครับ เป็นแบบนี้นะครับ รูกลมคมกริบมาแบบนี้เลยครับ ไม่มีการลอกล่อนของสีของตัวถังใดๆทั้งสิ้นครับ รถค่อนข้างสภาพใหม่เลยทีเดียวนะครับ เข้ามาดูที่สาขาได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากดูรูปครับ เดี๋ยวพี่โชกุนจะส่งรูปให้ดูส่วนตัวเลยนะครับ มาดูในส่วนของพื้นที่ด้านหลังนะครับที่เก็บสัมภาระมียางอะไหล่หนึ่งเส้นครับแล้วก็มาดูในส่วนของซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่ยังอยู่เดิมๆดีๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยการแตกร้าวแล้วก็ ไม่มีรอกร่อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับถือว่าอยู่ในสภาพ ปกตินะครับแล้วก็สมบูรณ์มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะไม่ต้องกลัวครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับรถอยู่ในสภาพดีๆแบบนี้และก็เดิมๆทุกจุดแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวพี่โชกุนจะพามาดูในส่วนของด้านขวามือนะครับว่าโครงสร้างจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโครงสร้างด้านขวามือแบบนี้ครับ ไม่มีร่องรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นครับโครงสร้างเดิมแบบเดิมนะครับองศาเดิม part เดิมไม่มีการ ตัดต่อตัวถังไม่มีการแต่งสีทำสีครับล้อด้านหลังเป็นแบบนี้ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทครับกระจังข้างเงาๆแบบนี้เลยไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มใดๆทั้งสิ้นครับกระจกข้างครับยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้ครับไม่มีการเปลี่ยนกระจกมานะครับคันนี้เป็น body part เดิมเดิมๆจากโรงงานจริงๆครับ คันนี้ในส่วนของซอกประตูอ่าภายในก่อนครับภายในคันนี้เป็นเบาะสีเบจหนังเรียบตึงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยครับด้านหลังไม่ต้องกลัว อ๋อขออภัยครับคันนี้ไม่มีแอร์หลังนะคันนี้เป็นมีแบบที่ชาร์จหลัง ที่ชาร์จด้านหลังอยู่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ในส่วนของแผงประตูด้านหลังครับไร้ริ้วรอยแบบนี้เลยนะครับร่องรอยต่อตะเข็บนะครับทุกสิ่งอย่างแบบนี้เลยนะครับเดิมๆจากโรงงานครับไม่มีการตัดต่อตัวถัง ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้ได้ในจุดเดิมสภาพเดิมแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับไม่มีการ ทำสีใดๆทั้งสิ้นครับก่อนล็อกประตูแบบนี้ครับหัวน็อตไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้ทุกสิ่งอย่างอยู่ดีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของประตูด้านหน้าครับแบบนี้เลยนะครับยี่ห้อโลโก้โตโยต้าครับยังอยู่ดีๆแบบนี้นะครับรถคันนี้ไม่มีการทำสีหรือว่าตัดแต่งสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ มาดูในส่วนถัดไปครับในส่วนของเสา A ด้านหน้าครับซอกประตูด้านหน้าไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับแผงประตูด้านข้างไร้ริ้วรอยครับสีเบจสลับกับสีดำแบบนี้นะครับซีลประตูด้านข้างครับไม่มีร่องรอยการแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นครับอันนี้ได้สภาพใหม่ๆเลยไม่มีการปรับปรุงโครงสร้างใดๆทั้งสิ้นครับองศาเดิม part เดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะครับในส่วนของเสา B ครับเสา B หัวน็อตไม่มีการขันขยับเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับแบบนี้อยู่ดีในสภาพเดิมๆจากโรงงานครับแผ่นเพจยังอยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการขันขยับใดๆเลยทั้งสิ้นครับอันนี้ได้รถเป็นแบบเดิมๆเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับและที่สำคัญได้เป็นระบบ push start ครับพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังครับวิทยุคันนี้ได้เป็นแบบแบบ เอ็ม พี สาม ด้วยนะครับหน้าจอมาตรวัดเป็นแบบอนาล็อกใช้งานง่ายมากเลยทีเดียวนะครับ Air Auto นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้มีมาให้เรียบร้อยครับเกียร์คันนี้ค่อนข้าง smooth ครับและที่สำคัญช่วงล่างคันนี้เป็นแบบ ที เอ็น จี เอ ครับ เป็นเครื่องเป็นช่วงล่างแบบสไตล์ยุโรปนะครับ นุ่มหนึบครับไม่ต้องห่วงสบายใจได้เลยครับได้อัลติสคันนี้ไปนะครับถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ประหยัดเงินมากๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถป้ายแดงครับแนะนำมาดูคันนี้ก่อนนะครับอยู่ที่สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวพี่โชกุนจะมาพามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้ากันนะครับเครื่องยนต์ด้านหน้าครับได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุด หก จี นะครับ ตัวนี้ปี สิบเก้า นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่อึดถึกทนนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่รู้กันอยู่ในตำนานนะครับว่า อัลติสนั้นนะครับ เครื่องทนขนาดไหนนะครับ อะไหล่ก็หาง่ายซ่อมง่ายด้วยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการหาอะไหล่นะครับ ในส่วนของน็อตยึดฝากระโปรงด้านหน้าครับ สภาพใหม่แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการขันขยับเลย ใดๆทั้งสิ้นครับ คานหน้าอยู่ดีแบบนี้นะครับ ไม่มีการยุบแล้วก็ไม่มีการชน กระแทกจากคานด้านหน้าเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้าง ใหม่มากเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปซื้อไปถือว่าคุ้มเลยนะครับ ในส่วนของรูด้านหน้านี่แบบนี้ครับ รูข้างหน้า รูกลมคมกริบแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นครับ และไม่มีการอัดกระแทกนะครับ จากตัวถังด้านหน้านะครับ เสาโช้คครับ หัวโช้คยังอยู่ดีๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาครับ อันนี้รถสภาพดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ในส่วนของน็อตยึดฝากระโปรงเป็นแบบนี้ครับ ไม่มีการ ขันขยับใดๆเลยทั้งสิ้นครับ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าครับ ซีลเดิมๆยังอยู่ดีๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการขันขยับ ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แผ่นเพจ มอกนะครับ มาตรฐานยังอยู่ในจุดเดิมแบบนี้เลยนะครับ รูระบายน้ำนะครับต่างๆนะครับ รูกลมคมกริบทุกจุดครับ ไม่มีการตัดแต่งรูใดๆทั้งสิ้นครับ แผงกันความร้อนครับ ซีดจางตามสภาพการใช้งานครับ เดิมๆปกติแบบนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ ทักหาพี่โชกุนได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ครับ เก้า ศูนย์ สอง สอง หก แปด เจ็ด นะครับ คันนี้นะ เครดิตดีฟรีดาวน์ศูนย์บาทได้เลยนะครับ คันนี้นะ ใครสนใจทักหาพี่โชกุนได้เลยนะครับ ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาก็จัดได้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะ ผมมีไฟแนนซ์จัดให้ถึงต่างจังหวัดเลยนะครับ ถ้าไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์ที่กรุงเทพนะครับ สามารถ ส่ง ผมมีไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นให้ที่ต่างจังหวัดได้เลย แล้วก็กรณีที่เรื่องอนุมัติแล้วนะครับ ไม่สะดวกมารับรถนะ ผมมี รถสไลด์จะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ซื้อรถกับผมนะ ผมรับประกันให้ สามสิบ วันนะครับ แล้วก็มีประกันรถฉุกเฉินสไลด์ให้ หนึ่ง ปีนะครับ กรณีรถของท่านไปเสียที่จุดไหนของประเทศไทยนะครับ สามารถยกหูโทรหา call center ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมีรถสไลด์ไปรับท่านถึงที่เลยนะครับ แล้วก่อนส่งมอบครับ ผมมีบริการตรวจ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ รถนะ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ว่าจะได้รถไม่ดีนะครับ แล้วมีรับประกันครับ ไม่มีรถพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าหากว่าพบเจอครับ ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ รับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงรถดีครับ คิดถึงเพชรยนต์นะครับ คันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะ ใครอยากได้ครับ มาดูที่เสรีไทย เก้าสิบห้า เลยนะครับ คันนี้รถสภาพค่อนข้างเอี่ยมใหม่เลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พี่โชกุนต้องไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้รบกวนกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โชกุนด้วยนะครับ